โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะ กลับมาอยู่กับการแข่งขัน StarCraft นะครับ รายการเดิมเลย ASUS ROG นะฮะ การจัดการระหว่าง Trap ครับกับ Zest ฮะสองผู้เล่น Protoss ทั้งคู่เลยครับ ในส่วนของ Zest อะอยู่ทางฝั่ง Red Protoss ฮะ ทางขวาบนของแผนที่ครับ แผนที่ Atmosphere นะ เนี่ยมีหลายท่านทัก แต่ชื่อแผนที่จะอยู่ด้านซ้ายเสมอแล้วฮะ ตอนนี้บางทีผมอาจจะลืมไปบ้างก็ดูชื่อ map กันได้นะ ที่ด้านซ้ายนะครับ พร้อมกับเวลาตัดกันมาที่ Trap ฮะ อยู่ซ้ายล่างครับผม เล่นในส่วนของ Blue Protoss ฮะ เมื่อ Protoss มาซัดกับ Protoss แล้วนั้น ก็วัด macro กันแล้วฮะ กับเดาเทคนั่นแหละ ก็รอดูครับ ข้อมูลสำคัญที่สุดเลยในช่วงต้นเกม เพราะฉะนั้นการเริ่ม scout ก็นั่นแหละฮะ เดินสวนกัน โอ้โห เดิน เดิน เดินนะ ทะลุกันไปเลยเว้ย โอเค สองแก๊สทั้งคู่ อ่า เนี่ย สองแก๊สทั้งคู่นะ แต่ Zest ดูเหมือนจะช้ากว่านิดนึง นิดเดียว ประมาณไม่ ไม่น่าถึงห้าวิครับ โอเค ลงสอง gate ทั้งคู่ เห็นไหมอ่า แก๊ส แก๊ส Zest จะเสร็จช้ากว่านิดนึงครับ แล้วก็ต่อกันที่ Cybernetic Core ฮะ เรามาดูในส่วนของ Income Income Zest แก๊ส โอเค ใกล้เคียงกันนะ สูสีกันนะ Income Worker ก็ใกล้เคียงกันเลย แล้วก็ Scout แล้วครับนะฮะ วิ่งไล่จับกันอยู่ ทั้งสองฝ่ายครับ ก็ได้มีการเช็คเช็คป่วนๆเอาไว้ มีอาจจะมีลง proxy หรือเปล่า มา proxy pylon ป่วนๆ โอเค สอง gate ทั้งคู่นะ อ้าว ตันเหรอ อ๋อ ยังยังยังไม่ตันนี่แอบแอบ คือไปเก็บแร่ แล้วมันเป็นการเขาเรียกว่าทำให้ตัวของอีกฝั่งหนึ่งมันเก็บไม่ได้ฮะ ก็ไปแค่กวนๆอ่ะ กวนๆนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็เรียกว่าเป็น Stalker ทั้งคู่ครับ ผมก็จะอัปเกรดเป็น warp gate ทั้งคู่เช่นเดียวกันเลย มา วิ่งแข่งกันอยู่สองนาทีอ่ะ production ไปเร็วมากเลยฮะ Protoss โหมดนี้ แล้วก็มียืนขวางบ้านเอาไว้แล้ว อ่า น่ะ มา proxy pylon ไว้ครับ กวนประสาทไม่ให้ลง Nexus ครับ ยังไงแต่ Stalker ออกมาก็ไม่ได้สนใจนะ เหมือนจะเดินไปไหนเอ่ย ต้องรอดูนะ Stalker ก็ไปสำรวจครับ น่าจะ อ้าว โอ้โห โอเค ไม่ปล่อยเสร็จนะ อ่า กด cancel pylon ไปก่อนครับ เป็นการ harass ไม่ให้ลง Nexus เร็วเฉยๆฮะ ก็ดึงเวลาไปได้ครับ trap Expand มาแล้ว แต่กลับกันนะ trap เลือกเป็น Air Unit นะ Stargate มาครับ แล้วก็มีมา Proxy Pylon เอาไว้ด้านบนของ map ด้วยฮะ trap Stargate มาเลือกเป็น Oracle ครับ กลับกันอ่ะทางฝั่ง Zest อ่ะไม่ได้เลือกขึ้นไม่ได้เลือกขึ้น Air Unit นะ เล่นไปเป็น Sentry ฮะ แล้วก็เป็นฐาน Re-Barrier ครับ ก็เป็นเน้น Defense ก่อน โอเค อ่า ผู้เพียทางฝั่ง Zest ครับ หรือว่า Red Protoss นั่นเอง มีส่ง Illusion ของ Phoenix มา อ่า เห็น Oracle แล้ว ทำไงดี Production โอ้ มี Twilight Council เหรอ Adept ฮะ Adept เจอ Stalker ครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ จังหวะนี้ Expand ฐานสองขึ้นมาได้ income ก็ยังใกล้เคียงกันเอา Stalker มาดัก Oracle เอาไว้ครับ สวยงามฮะ Oracle เข้าไป harass แนว Mineral Line ไม่ได้ครับ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งก็ไม่ชนะร้อยครั้งฮะ ถ้าไม่เอามาปรับใช้ บางทีรู้แต่ทำไม่ทัน <laughs> คนเล่นอ่ะ คนเล่นบางทีคนเล่น พอดูโปรตีนะเขาทำทันไปหมด ดูอะไรมันฉับไวไปหมดฮะ น่ะ Oracle สองลำครับ แล้วตรงนี้ Adept มา อ้าว Adept เจอถังแล้ว น่าจะไม่รอดนะ ไม่รอดฮะ จะมี warp ออกมา แล้วก็พยายามไป harass ด้านหลังครับ ก็ไม่ได้อยู่ดีครับ มาดูในส่วนของ Lost Unit ครับ ยังคงสูสีกันอยู่ทั้งสองทีม แลกกันไปนิดๆหน่อยๆนะเมื่อกี้ พยายามจะเอาเข้ามาสำรวจนะคงไม่เข้ามาหรอกครับ เข้ามาก็ตัวแตกนะเด็กแต่ Oracle เนี่ย อาศัยในเรื่องของ move speed นะ เออ กำลังจะอัปเกรด Stalker ฮะ Blink ของ Stalker นั่นเอง อ้าว Adept เข้ามาว่ะ แล้ว Oracle ก็พยายามจะเข้ามา โอ้ Adept ละลายไปหนึ่ง ละลายสอง โอ้เสีย unit ไป เอาละ trap เริ่มเจ็บหนักกว่าครับ จังหวะนี้ Zest ก็ระหว่างที่โดนป่วนๆในขนาดโดนป่วนๆนะ แกก็มา expand ฐานที่สามแล้วครับ แล้ว blink ของ Zest กำลังจะได้แล้ว blink Stalker blink เสร็จก่อนนะ เอาไงดี ตอนเนี้ยมี blink แล้วแล้ว Zealot กำลังจะมีชาร์จแล้วครับเฟส ฮะเจอ โอ้โหเขา blink ต่อหน้าเลยฮะทั้งฝั่ง Trap เนี่ยยังไม่มี blink ครับเพราะเลือกเลือกไปเป็น Air Unit ก่อนไงไม่ได้ทุ่มทรัพยากรมาที่ Cybernetic Core เพื่ออัพ blink ฮะ ก็ต้องรอกันไปก่อน โอเค ดู supply ก็สูสีกันฮะยังคงสูสีกันอยู่ สาม base ด้วยกันทั้งสองฝ่ายตอนนี้ ดู unit กันนิดนึงครับผม unit อะทั้งสองทีมนะ เนี่ยกลับกันเนี่ยทางฝั่ง Trap มี Oracle นะ สองลำ แล้วก็เป็น Stalker สิบตัว Sentry สองครับ สำหรับทางฝั่ง Zest อ่ะเลือกมาเป็น unit ภาคพื้นหมดเลย แล้วก็มี Observe เผื่อมาด้วยฮะเผื่อมาจงเผื่อมาจงมาเจอ Dark Templar อะไรอย่างนี้ครับ โอเค Oracle ก็เข้าไม่ได้นะ Stalker เขายุบยับไปหมดแล้วครับตอนนี้ Trap ก็พยายามจะ harass เรื่อยๆนะ คือมันเป็นการชักกระเยาะกันฮะ ระหว่างการ การ harass คือ harass มันเหมือนสะกิดไปเรื่อยๆอะว่าแบบอย่าเผลอ ซึ่ง มันก็ทำให้จบเกมได้เหมือนกันนะ การ harass คือถ้ามันโดนบ่อยๆจนมันมันแตก resource มันตามไม่ทันนะฮะแบบเสีย line mineral line ไปแล้วอะไรเงี้ยเออแต่ อันนี้ก็ยังทำได้ดีครับ คือ Trap อะเริ่มต้นที่การ harass หนักๆตลอดเลยเลย โดย Air Unit Oracle อะไรพวกนี้มันเป็น unit harass ต้นเกมครับ แต่ Zest ก็ยังทำได้ดีฮะไม่ได้สะทกสะท้านเลยด้วยซ้ำแล้ว ในส่วนของ income ก็ไม่ได้ตกลงเลยฮะ Worker นำด้วยนะเนี่ย ทั้ง Worker ทั้ง Army Zest นำด้วยครับ เพราะว่า Trap อะแทนที่จะ harass ได้อะไปเสีย unit ไงเออ resource กับ unit ที่เสียไปตรงนั้นแหละ โอเค ถ้าดูในส่วนของ supply เนี่ยก็สูสีนะ แต่ถ้าดู worker นี่กลับมาเท่ากันแล้ว แต่เมื่อกี้ Zest มีนำด้วย โอเค ได้เห็นเกมยาวแล้วครับ ตอนนี้ฐานสี่มาแล้วครับ expand อย่างต่อเนื่องครับ Zest คือพอมันเลยประมาณ หกนาทีมาแล้วเนี่ย tech อะไรเขารู้กันหมดแล้ว เหลือแค่การจัดทัพและการคุม map ฮะ แล้วก็ macro ละ เออเพราะ tech อะเขาจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ ที่น่าสนใจคือ Zest รู้สึกผมมีเห็นผมเห็น Archon แวบๆนะ ใช่ไหม อ่า มี Archon มาแล้วฮะ ตัวรับ damage ชั้นดีและยิงแรงด้วยเกราะหนา Blink ยัด โอเค ไม่ได้กด cancel มานะ โอ้ Nexus อันนั้นเหมือนไม่ได้กด cancel ปะ น่าจะใช่นะ โอ้โห trap เสียหายเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้ กลับมาดูกันต่อครับ ดู unit loss ดีกว่า พยายามจะวัดวัดแรกๆกันอยู่ครับจังหวะนี้ ชักเข้าชักออกยังไงฮะ โอ้โห เจอล็อกเอาไว้ครับ Stalker นี่ฮะเอา Archon ยืนหน้าครับ ไว้รับ damage ครับ แล้วถ้า damage มันถึงจุดเมื่อไหร่ Stalker ก็ต้อง blink blink ถอยหลบ damage กันไป แล้วจังหวะนี้ Dark Templar ครับ โดน Dark Templar ไปเหมือนกันครับ Zest ยังไงดี regroup ก่อนไหม regroup ก่อนครับ ไปแล้วตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด กลับไหมกลับไหม ยังไง กลับสิครับรออะไรฮะ มาพร้อมกับ Observer ครับว่าไล่ Dark Templar ไว้แต่เสียทางด้าน probe ไปถึงแปดตัวแล้วก็ตัด income ไปได้ครึ่งต่อครึ่งเลย แล้วก็มาไล่ตัวตกรถฮะ ทางฝั่ง trap ครับ ได้เพิ่มเติมไปเป็น Dark Templar สักครู่นี้ฮะ แล้วก็ Stalker ทำให้ในส่วนของ Unit Loss เนี่ย เซต หนักเลยครับ แล้ว income มัน drop นะ เดี๋ยวต้องมาเร่ง income กันมาแล้ว Dark Templar หนึ่งศพผ่านไปสองศพ เห็นแต่ทำอะไรไม่ได้ฮะ ยังไงเอ่ย เรียบร้อยรอ observe มาครับ โอเค อ๋อ ไม่ใช่ฮะ โทษที เมื่อกี้ Photon Cannon ขึ้นพอดีครับ มีในส่วนของ detection แต่ Dark Templar แพงนะ เห็นไหมพอ Dark Templar ตายอ่ะ ไอ resource ของ Unit Loss ก็เด้งเลยฮะ โอเค เรากลับมาดู Production Line กันก่อน Air Unit ใหญ่ๆ ไม่มาแล้วเป็น Stalker ประจันหน้ากันอีกแล้ว แต่ Archon มันรุนแรงเหลือเกินดูนี่ฮะ Archon เดินนำกลางเข้ามาเลยแล้วล็อกใครได้อุ้ยเต็มหน้าเลย แรงมาก ๆ ครับ นี่ฮะ มันมีเรียกว่าคล้ายๆ Plasma Field ไว้ล็อก เป็นในส่วนของเฟนะ เลือกเข้าทำมาก่อน แล้วก็ blink หลบออกมาสวยงามครับ เมื่อกี้นี่คือมันเป็นท่าที่ระเบิดเป็นวงกว้างนะ อุ้ยตัวหลอดตัวระเบิดเลย ตรงนี้ก็โดนไล่กลับไปเหมือนกัน แล้วก็โดนล็อกเอาไว้ฮะ ต้อง blink ออกมาครับ ทางฝั่ง Stalker blink ยัดเข้ามาจังหวะนี้เก็บ Stalker ของ trap ไปฟรีๆเลย blink ตาม ไล่ฮะ ไล่ไปแล้วครับ trap เรียกได้ว่าเข้าเมาเข้าเมา ไม่มี Dark Templar อ้าวเขามีอู้เขามี observe ครับอุ้ย blink หลบ ยังไงไม่มี blink แล้วเต็มเต็มอือหือแล้วเจอดักหน้าปากซอยไว้ไม่ให้ไปไหนอือหือ ละลาย หมดเลยหรือเปล่ามากำลังเสริมมาครับแต่เจ็บไปหนักเหมือนกันนะ unit รถพุ่งทะยานแล้วครับเซต สวยมากๆกับ trap ล้อมบนตลบล่างแล้วทำให้เขาเสีย blink แล้วก็ยิง skill อัดเข้าไปฮะ ตูมกลายเป็นโก้ขันเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ครับ trap ช็อตนี้งดงามจริงๆ สมชื่อเลยฮะ trap ที่ ล่อเซตไปติด trap เอามา reset กันใหม่ครับ income ยังคงสูสีแต่ army อ่ะครึ่งต่อครึ่งเลยนะ เซตต้อง re-army กลับมาให้ไวฮะ มาใหม่ครับ Stalker อู้กลับกันอ่ะ supply ดูดีกว่าเยอะเลยครับ trap เกมค่อนข้างได้เปรียบแล้วแล้วล็อกเอาไว้อีกรอบหนึ่งฮะ แล้วพยายามจะลุกคืบเข้ามาตรงนี้ ยังนะยังหาจังหวะกันอยู่แต่จังหวะ trap อะมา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 คนอ่ะโดนแล้วโดนแล้วอุ้ย blink หลบทัน ฉิวเฉียดเลยครับ นี่ฮะ Disruptor นั่นเองฮะ เจ้าตัวเนี่ยแล้ว skill ของเขา มันออกแนวเป็น คล้ายๆแท้งอ่ะเป็นแท้งที่ลูกบอลลอยช้าๆอุ้ย blink หลบทัน แต่ฐานก็โดนนะไม่ใช่ไม่โดนนะฐานก็ยวบเหมือนกัน พยายามจะเร่งพยายามจะเร่งเอา Disrupt มาตู้เหรอเอา Disrupt มาตู้เอา blink หลบก่อนแต่ไม่ให้ครับนี่พยายามจะรีบเข้าฮะไม่ให้เขาตั้งมาตู้เอามาเหมือนกันมาเหมือนกัน blink หลบแต่ก็โดนอยู่ดีอ่าทางฝั่งเซตมี Disruptor แล้วเหมือนกันครับแล้วนี่ Stalker blink เข้าใส่ทันทีฮะยังไงเอ่ยแล้วแนวแนวขวาก็มาเหมือนกันครับเซตโอ้เซตรอบนี้ทำได้ดีทำได้ดีทำได้ดีกว่าโอ้โหผัดกันลุกผัดกันรับมันโคตรยังไงกลับกลับแทบตกกลับ ไม่ไหวไม่ไหวอยู่ไม่ไหวแล้ว อ่าโอเคหลบฟอกไปฮะก็ไม่เสี่ยงครับ แล้วนี้ล้อม Dark Templar ไว้อยู่ รอ รอ observe มาฮะเรียบร้อยไป เอาว่ะ resource นะ unit loss ดึงกลับมาได้บ้างแล้วครับเซต มัน โอ้แลกกันคนละหมัดนะ เอาไงดีนะ Stalker แล้วมาเอาคืนครับ มาเอาคืนแล้วพยายามจะมาเข้าข้างหลังเสีย blink แล้วนะ ยังไม่ตามครับเซตไม่ตามครับเซตโฟกัสไปที่ base แล้วกัน แล้ว blink ยัดพยายามจะเก็บเจ้า Disrupt ก่อนได้ไปสองลำแล้วจังหวะนี้เป็นยังไงไม่มี blink หูยไปทั้งยวงเลย เก็บ blink เอาไว้ดีนะ เก็บ observe ก่อนโอเค แล้ว blink หลบออกมาก่อนครับ จังหวะนี้มีมา drop นะฮะมา drop อ่าเป็น warp ครับโทษทีฮะ warp ของ Dark Templar เก็บทางด้านโชกไปสิบแปดตัวแล้วโอ้แลกกันหมัดต่อหมัดเหมือนกัน ไล่เคลียร์ Dark Templar ไงเอาคืออ๋อไม่รอดแล้วนะอุ้ยยัง drop drop มาได้หนึ่ง โอ้โห เกือบไปเหมือนกัน แล้วมาต่อครับไม่ให้พักหายใจหายคอครับ trap มาจากการที่ฐาน expand ก่อนฮะต้องตัดทางด้าน income ครับตอนนี้ แต่ income Zest นี่เรียกได้ว่าไม่กระเทือนเลยฮะกับการหา income ของ trap drop ไปแล้วครับแล้ว supply ก็ตามอยู่ด้วยฮะ army อ่ะสูสีนะ มาเหมือนกันครับ Dark Templar ของ Zest เราก็มีนายมีอะไรเรามีเรามีทีหลัง แต่ทำได้ดี คือ Dis Disruptor ก็จะเป็นฝั่ง Trap อะที่ออกมาก่อนนะเช่นเดียวกับ Dark Templar แต่ Zest ออกทีหลังนะแต่ ค่อยๆตีตื้นขึ้นมาแล้ว supply นำแล้วด้วยครับ Worker นำ supply นำฮะ army ก็นำครับ โอเค หวานพยายามจะซัดกันอยู่แต่ blink หลบออกมา blink ตามว่า เพราะเขามีทางด้าน Disrupt อะค้ำหลังเอาไว้ให้อยู่ฮะ ในแก๊งเนี่ยมันไม่มี Disrupt อยู่ครับพยายามจะดึงเวลาไว้ blink ยัดเข้ามาครับ Trap นายเอกฮะยังไม่สู้ครับ Zest ฮะยังถอยออกไปก่อนยังพยายามดึงเอาไว้ฮะให้อีกทัพนึงเข้าไปตีโอบอยู่ครับ อีกทัพนึงจะยังไงเคลื่อนตัวไปด้านหลังพยายามจะเคลื่อนตัวไปด้านหลังหรือเปล่ายังแล้วค่อยลุกคืบกลับมาครับ Zest Zest พยายามจะลุกคืบกลับมาแล้วด้านหลัง Zealot มาดักหน้าพยายาม blink ออกไปแล้วแต่ Zealot ยังไล่อยู่เพราะมีชาร์จยังไงยังไงยังได้อยู่จับคนตกรถไปเรื่อยๆฮะจับคนตกรถไปเรื่อยๆครับแล้วก็เสียไปอีกหนึ่ง blink แล้ว Trap ต้องเอาตัวรอดออกมาก่อนแต่ Trap ติดมุมแล้วนะ Trap ติดมุมแล้วนะแล้ว blink ยัดมาจังหวะนี้อุ้ยโดนไปเต็มๆแต่ก็ยังยังไงมันจังหวะเข้ามุมจังหวะเข้ามุมพยายามจะ blink เอาตัวรอดออกมาครับ Stalker แล้ว Zealot มาเติมแต่ทางฝั่ง Trap ก็มี Dark Templar เหมือนกันฮะเดี๋ยวจังหวะไปครั้งนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับดู unit loss นี่หว่าสูสีกันเหลือเกินครับแต่เป็นทางฝั่ง Zest ฮะที่เอาชนะ fight นี้ไปได้ครับจากพลังของ Zealot ฮะ แล้วมี Dark Templar มาเติมด้วยนะ สุดยอดจริงแล้ว เขาเรียกว่าลด army ของทางฝั่ง Trap ไปเยอะมากๆครับ และ unit loss อ่ะ แซงไปแล้วนะครับ Trap เสียหายพอสมควรแล้ว income drop ด้วยเอาแล้ว income drop supply drop ฮะ อาการน่าเป็นห่วงแล้วครับ Trap จากต้นเกมเนี่ย harass เขาอย่างต่อเนื่องนะ แล้วเขาดักกันอยู่ตรงนี้ยังไงเอ่ย ไม่ไหวแล้วครับ นี่แทบจะเป็นชุดสุดท้ายของ Trap ตอนนี้แล้วฮะต้องหา income เพิ่มเติมครับ แล้วมา warp ทางด้าน Dark Templar เซช และหา income เพิ่มครับ expand เพิ่มเติม หนักเลย โอ้โห fight เมื่อกี้อ่ะบาดแผลใหญ่เลยครับ trap ตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงมาก แล้วมา drop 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 Dark Templar สี่ตัว อ๋อเราพยายามจะเก็บทางด้าน robotic ก่อนนะ robotic bay เรียบร้อยไม่ให้สร้างทางด้าน Disruptor ครับ เอ้า เราไม่มี Observer Observer เข้ามา โอ้โห แล้ว Blink ขึ้นด้านบนไป Observer มาอ๋อมี Photon Cannon ฮะ เก็บ Photon Cannon ก่อน พยายามตามนะ พยายามหาเรียบร้อยครับ โอเค แต่ก็จ่ายไปเยอะเหมือนกันนะ สิ่งที่จ่ายมันไม่ใช่ unit loss ฮะ มันเป็น income ที่โดนตัดไปครับ ตอนนี้ income ต่างกันเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยฮะ ในส่วนของ mineral อะ กำลังไล่มาอยู่ครับ trap army ก็ตามครึ่งเกือบครึ่งเลยเหมือนกัน โอ้แต่ worker นี่ อาการหนักมากฮะ worker หายไปเยอะมากครับ Zest เนี่ย worker ก็ stable เจ็ดสิบแล้ว คือหยุดละ worker เนี่ย เรียกได้ว่าพอใช้ครับ แล้ว supply ดูดีด้วยฮะ supply นำอยู่ ตอนนี้เริ่มคุม map ครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นสับก็นวดแล้วอ่ะ เออ คือ Zest เขาเขาเรียกว่าพัฒนาต่อ อัพ tech ต่อ กับกันอะ trap อะ มันต้องหยุดอัพ tech นะ มันต้องไปถม army อะฮะ ตอนเนี้ย เออ ให้เห็นภาพ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะโดนอย่างนี้ตลอดเวลาครับ แล้วในระหว่างที่คุณโถม army ขึ้นมา ทางฝั่ง Zest อะ army เขาไม่ต้องโถมขึ้นมาเยอะก็ได้ฮะ เขาไปเน้น tech ครับ ให้มันแข็งแกร่งขึ้นแทน โอ้แล้วใกล้ supply max แล้วครับ Zest Immortal มาเพิ่มเติมฮะ มาตัวตัวรับ damage ที่ดีอีกหนึ่งตัว ของทางฝั่ง Protoss ลมหายใจสุดท้ายของ trap ถึงหลบสวยงามครับ Zest โดนป่วน โดนป่วนโอ้ โดนมาแซวอะ อารมณ์แบบ ถ้าถ้าเป็นภาษา MOBA ก็คือ จี จี ไหม เพราะถ้าแร่แร่สามฐาน expand ตรงนี้หมดก็คือจบแล้วนะ แต่ยังไงครับ trap ก็ยังกระเหี้ยนกระหือรือฮะ supply ตามนะ แต่ยังเดินหน้าเข้าใส่ครับ trap แต่ Zest ก็ผมว่า Zest อ่ะดูดูจุดเด่นของเขาในเกมนี้คือการ control map นะฮะหลายรอบมากเลยที่ Zest อ่ะหลอก trap ให้โดนล้อมหน้าล้อมหลังครับ แล้วก็ชนะ fight ใหญ่ไปได้ฮะ มาอีกรอบนึงครับจังหวะนี้ ออกแนวหยอกๆอ่ะอ้าวบิงตามจะเอา จะเอา แลกหมัดกันไปฮะคนละหมัดสองหมัด production line ของทางฝั่ง trap นิ่งไปแล้วนะ production เออชุบมุบหืม production line นิ่ง ออกมาครับ เลือกเติมเป็น Stalker รัวๆฮะ Zest ยังคงอัพ tech ด้วยนะ เออ อัพ tech มี Photon Cannon มากันบ้านนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีฐาน reshield ครับ เนี่ยแบ่งเป็นสองกองกำลังอีกแล้ว โดนล้อมแล้วเนี่ยกำลังโดนโอบกำลังโดนโอบหลัง กำลังจะโดนล้อม ยังไงโดนต้อนมา เซตต้อนมา ต้อนมาแล้ว ต้อนมาแล้วจังหวะนี้ แล้วโดนล็อกเอาไว้ โอ้ย กลับบ้านทันครับ ไม่งั้น ไม่งั้นเน่าหมดจริงอ่ะ อุ้ย เอาคืนได้ดีเหมือนกันครับ trap ตอนนี้สวยงามเลย พลังของ Disruptor ฮะ แล้วก็มาจับคนสดรถ Zealot นะ ไม่ยอมกันง่ายๆเหมือนกันนะ อ่า แต่ supply มันเหนือกว่าเยอะครับ Zest อันนี้ก็แบบ หยอกไปเรื่อยอ่ะ หยอกไปเรื่อยฮะตีบนตีล่างครับ แล้วมายุ่งกับฐาน expand เขาอีกแล้ว ไม่มีอะไรมากันด้วย เพราะกลับกันอ่ะ ทางฝั่ง supply trap อ่ะ มีน้อยกว่าครับ army มีน้อยกว่านั่นเอง โดนตัด income อีกแล้วครับ income drop ไปเป็นหกร้อยกว่าแล้วด้วยฮะ ในส่วนของ Zest income ยัง stable อยู่ที่ สองพัน อยู่เลย เรียบร้อยไปฮะ Nexus ระเบิดไป แล้วจังหวะนี้ก็โดนเก็บ army ไปอีก สุดท้ายไม่ไหวแล้วครับ Zest กล่าว จี จี ครับ เป็นทางฝั่ง trap นะฮะ กล่าว จี จี ไป Zest เก็บเกมนี้ไปได้ครับ โอ้โห เขาเรียกว่า mastermind มากๆ การคุม map การ macro group unit ฮะ ได้เห็นช็อตสวยๆครับ ตี ตีล่อล่อล่อมา อารมณ์เหมือนสามก๊กเลยถ้าเห็นภาพให้เข้ามาเข้ามา เอ้ยมาดิมาดิเออมาดิมาดิเสร็จอ้อมหลังมาครับ คือที่เราดูอ่ะ ผมย้ำก่อนที่เราเห็นอ่ะ เราเห็นทั้งสองฝ่ายฮะ มันเลยดูว่า map สว่าง แต่กลับกันอารมณ์เหมือน Dota ครับ map มันจะมืด เออ บางทีจังหวะ trap ก็เขาเรียกว่าหลวมไปแล้ว กว่าจะคิดได้ก็สายเกินไปฮะ พยายามพยายามจะกลับก็โดนอีก Zealot วิ่งชาร์จมาดักหลังครับ และช็อตอีกช็อตหนึ่งที่เห็นก็คือมันชิดชิดมุม map แล้วมันไม่มีที่ให้หนีฮะ โอ้ Zest ช็อตสวยๆเยอะเลยครับเกมนี้ ปิดเกมนี้ไปได้อย่างสวยงามโอ้โห supply ค่อนข้างฉีกเลยฮะในช่วงปิดเกมครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมกันมากๆฮะแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า แล้วมาดูกันว่าจะเป็นใคร ชอบผู้เล่นคนไหน อยากให้ผมตามคนไหน ชอบเผ่าไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันครับผม